หลังเกมครับวันนี้เป็นไงบ้าง
เอ่ออย่างแรกผมดีดีใจกับเด็กๆที่ที่ชนะได้วันนี้ครับเอ่อก็โอเคได้ที่สามผมก็ภูมิใจกับเอ่อเด็กๆแล้วก็สถาบันครับผม
แล้วก็เส้นทางของน้องๆอาจารย์จะทำยังไงต่อไปครับ
ก็หลังจากนี้มันยังมีรายการใหญ่นะครับก็คือบอลลูกหนังนะครับบอลเจ็ดคนแล้วก็รายการเอสไว้ที่เราต้องเตรียมทีมต่อก็ก็ต้องกลับไปอาจจะให้เด็กฟื้นฟูสักสองสามวันให้พักกลับบ้านแล้วเอ่อแล้วก็กลับมาซ้อมทำงานหนักต่อไปครับเพื่อให้เอ่อให้ถึงเป้าหมายของเราครับ
และในทีมอาจารย์คิดว่าใครเด่นที่สุดแล้ว คนนี้ต้องติดทีมชาติแน่นอน
ผมว่าในทีมผมว่าตอนนี้มันทุกคนผมว่าไม่ห่างกันแต่ก็มีเจ้าเปานะครับแล้วก็เจ้าเปตองนะครับณชนนจันดีแล้วก็เจ้าแพทริกครับที่ที่โชว์ฟอร์มได้ดีผมว่าเชียร์ก็อยากให้เขาติดทีมชาติครับ
ขอกำลังใจจากชาวอัสสัมชัญศรีราชาอีกครั้งครับอาจารย์
อยากขอบขอบคุณก่อนอย่างแรกครับผมอยากขอบคุณบราเดอร์นะครับภารดาดรพิสุทธิ์วาปีโสผู้อำนวยการโรงเรียนเรานะครับ อยากขอบคุณศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันทุกทุกคนนะครับที่ support เราในวันที่ผลไม่เป็นใจในเกมที่แล้วก็ยัง support เราก็ทัวร์นาเมนต์หน้าอยากให้ติดตามและมาเชียร์เรากันเยอะๆนะครับ